ฮัลโหลพี่เฟิร์นอีกกำลังรีบไปนะ
โอ๊ย
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่เฟิร์น เป็นอะไรมากไหมคะ
ถามมาได้ขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เออคือฉันยังไม่ได้ขับรถเลยนะคะคุณ
ที่ขับอะไรอ่ะคุณดูรถคุณสิพังหมดแล้วเนี่ย
ทำไมมันพังขนาดนี้เนี่ย
นี่เธอคิดจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
เราจะให้ฉันรับผิดชอบอะไรอ่ะ
งั้นก็จ่ายฉันมาเลยห้าหมื่นและฉันจะทำว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ห้าหมื่นนี่เธอจะปล้นกันเลยหรือเปล่าเนี่ย
ปล้นอะไรอย่าบอกนะว่าเธอขับรถหรูขนาดเนี้ยไม่มีปัญญาจ่ายอ่ะ
ไอ้เงินน่ะฉันมีแต่ว่าเนี้ยเธอเดินมาชนเองไม่ใช่หรอ
ทุกคนทุกคนมาดูเร็วมีคนชนฉันแล้วไม่ยอมจะรับผิดชอบอ่ะ โอ๊ย
นี่คุณทำผิดแล้วคิดจะไม่รับผิดชอบเหรอ
แล้วคุณเป็นใครอ่ะคุณเห็นเหตุการณ์เหรอ
ก็ใช่นะสิ คิดว่าขับรถหรูแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
จะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหม
เล่นอะไรของคุณ คุณทำผิดคุณก็ต้องจ่าย หรือว่าคุณมีหลักฐาน
หลักฐานเหรอ รถฉันอ่ะมีกล้องนะ นี่ไงหลักฐาน
อ๋อ เนี่ยเหรอหลักฐาน
ใช่ฉันระดับ โฟร์ เค เลยนะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
อืม
โฟร์ เค เหรอ
เฮ้ย นั่นมันกล้องของฉันนะ
ตอนนี้ก็ไม่มีหลักฐานแล้วไง จ่ายเงินมาดิ ชักช้าอยู่ได้
นี่คุณทำไมต้องทำแบบนี้เนี่ย
นี่คุณอะไร ขับรถก็หรู เด็กเสียวะเนี่ย
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ
มากอะไรของคุณ ดูนี่ดิ เป็นอะไรมากไหมคุณ
โอ๊ยเจ็บมากเลยค่ะคุณ
นี้ต้องไลฟ์สด นี่ทุกคน ตอนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ครับ ชนแล้วไม่รับผิดชอบ ทุกคนมาดูครับ หน้าตาก็ดีขับรถก็หรู แต่ทำอะไรไม่รู้จักรับผิดชอบเลย คนอย่างนี้นะครับ อย่าให้อยู่ในสังคมเป็นอันขาด
โอ๊ยนายหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดถ่ายก็ได้ จะปิดไลฟ์ให้ จ่ายเงินมาก่อน
อ๋อฉันรู้แล้วพวกเธอสองคนอ่ะเป็นแก๊งเดียวกันใช่ไหม
โอ๊ยแกงกังอะไรฉันเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ย
หลักฐานก็ไม่มี พยานก็ไม่มี รีบจ่ายมาเหอะจะได้จบๆ แสนหนึ่ง
เมื่อกี้ยังห้าหมื่นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เธอเองไม่ใช่เหรอที่ทำให้เรื่องมันยุ่งยากขึ้นน่ะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวค่ะทุกคน ฉันเป็นพยานให้ได้
จริงเหรอคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นพยานว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้ผู้หญิงคนนั้นบาดเจ็บ
ฮะ อะไรกันอีกเนี่ย
ไม่มีหลักฐาน คุณนั่นแหละเป็นคนผิด จ่ายเงินเขาซะ
ได้ ทวงฟาดคอแล้วกันนะเจอคนแบบพวกคุณอะ อ่ะนี่บัตร
อ่ะ ชดใช้ค่าเสียหายให้เธอนะ
ขอบคุณค่ะ
ขาข้างหนึ่งห้าหมื่นใช่ไหม เดี๋ยวฉันให้เพิ่มอีกแสนหนึ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลละกัน
โห ให้ค่ารักษาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
เฮ้ยคนละครึ่งนะเว้ย
เฮ้ย ได้มาตั้งแสนห้าเลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยแก ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาให้เงินแกเยอะ ก็เขาจะส่งแกไปนอนโรงพยาบาลจริงๆนี่ไง
ฮะ ฉันไม่อยากนอนโรงพยาบาลอ่ะ พี่คะ เออคือหนูไม่เอาค่ารักษาพยาบาลแล้วค่ะ พี่เอาบัตรคืนไปเลย
ก็อยากได้เงินไม่ใช่หรอ ก็ให้แล้วไง
เออคือ หนูหนูไม่อยากได้แล้วค่ะ พี่เอาไปเลย
พอเถอะพี่เฟิร์น อย่าไปแกล้งเขาเลย ดูดิ กลัวจนขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
ฮะ นี่คุณสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ย
ถ้ามันใช่แล้วจะทำไม
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแกสองตัว
ผมไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปแล้วใครจะซ่อมรถให้ฉันอ่ะ